ธรรมะสวัสดี วันนี้วันเสาร์ ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา วันนี้มีข่าวสารงานบุญมาบอกศิษยานุศิษย์และกัลยาณมิตร ผู้สนใจในบุญกุศลทั้งหลาย เนื่องด้วยวันเสาร์ที่ 21 และวันที่ 22 มีนาคมนี้ สำนักอาจารย์สุพจน์ ฤชา จะเดินทางไปทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดทุ่งรวงทอง บ้านหนองอีเข็ม ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อหาจตุปัจจัยในการสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญ วัดทุ่งรวงทอง บ้านหนองอีเข็มนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปโดยดี เพราะทางวัดนี้ยังอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ยังขาดจตุปัจจัยอยู่เป็นจำนวนมาก ท่านที่สนใจในการบุญกุศล อยากจะร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุ ติดต่อมาที่เฟซของอาจารย์สุพจน์ ฤชา เพื่อเราที่จะนำจตุปัจจัยทั้งหลายนี้ไปถวาย ณ วัดทุ่งรวงทอง บ้านหนองอีเข็ม อำเภอสุวรรณภูมิ